เดี๋ยวเรามาอยู่ ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงหนูเนาะ สวัสดีครับท่านครับผม
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวอีกนะครับผม
ครับผมกับนายทรงศักดิ์ศรีบ้างนะครับเกษตรกรบ้านตรงชัยหมู่ที่8นะครับ
ครับ อยากทราบว่า คิดจะได้จึงได้มาเลี้ยงหนูครับผม
ผมเป็นคนมักกินหนู
มากินหนู
นะครับ <laughs> สมัยช่วงยังอันนี้อยู่นะครับยังเป็นบ่าวหน่อยๆนั่นแหละ
ครับ ครับผม
นะครับสิเป็นนักล่าของหมู่บ้าน
ครับ
แต่ก่อนสิล่าหนูใส่บ่วงแน่ไปหาดักหาหยังแน่
อ่า ครับผม
นะครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นการชื่นชอบหนูแบบ
ส่วน
ด้วยนิสัย
แบบส่วนตัวเลย
แม่นครับมักรสชาติมัน
ครับ
นั่นแหละก็เลย มันหายาก
ครับ
ออกไปว่าหันวังสมัยแต่ก่อนนั่นออกไปมือนึงก็ได้ว่าหาหกโต
หาตัว
แต่สมือนี่ออกไปหามือก็บ่ได้เพราะโต
บ่ได้พ่อตัว ก็ได้
<laughs> ก็เลยหันมาเลี้ยง
ครับ
นะครับหันมาเลี้ยงหนูนี่ล่ะหันมาเลี้ยงมึงเลี้ยงเพื่อบริโภคก่อน
ครับ
เลี้ยงเพื่อจะให้กินก่อนมันก็ขยับขยายขยับขยายไปเรื่อยๆก็กลายเป็นไอ้ธุรกิจต่อไป
ครับเริ่มต้นจากพ่อแม่พันธุ์จากหลายบ่ครับ
นะครับ ผมเริ่มต้นพ่อแม่พันธุ์นะครับผมมีบ่ออยู่8บ่อ
ครับ
นะครับเริ่มพ่อแม่พันธุ์มีบ่ออยู่8บ่อนะครับ กะศึกษานั่นแหละเอาหนูปลามาเลี้ยง มันก็กินลูกมัน
ครับ
ก็บ่ได้ผลผลิตอ่ะ
ครับผม
เอาหนูปลาหนูดักมาเลี้ยงมันบ่ค่อยได้ผลผลิตก็เลย ไปเอาจากหัวหิน
ครับ
นะครับไปเอาจากหัวหินมาเป็นหนูฟาร์มเขานั่นแหละ นะครับเอามาทั้งหมดก็อยู่ที่ไว้ไงก็คือประมาณ15คู่ได้
ครับผม
นะครับประมาณ15คู่ได้ นะครับเอามาจากหัวหิน
อยากทราบวิธีการเลี้ยงนะครับผม
วิธีการเลี้ยงนะครับ
ครับ
เริ่มนะครับเริ่มหนูมันก็สิว่าจังไดล่ะให้อาหารเนาะ ครั้งเดียวต่อวัน
ครับตั้งแต่เขาเอาตั้งแต่ ผสมพันธุ์หลักก่อนสิมาออกมาเป็นลูกนะ
ผสมพันธุ์นะครับหนูนะครับมัน มีอัตราการผสมพันธุ์ก็คือมีระยะอายุนะครับขันตัวแม่นี่จะเริ่มตั้งแต่1
ครับ
เดือนโอ้เริ่มตั้งแต่3 เดือน
3 เดือนคือผสมได้เลย
นะครับ3 เดือนขึ้นไปนี่ผสมได้เลยแต่ว่าลูกจะออกมาหน่อย
ครับ ครับผม
ออกมาตัวหนึ่งแน่2ตัว3ตัวนะครับอายุมันหน่อย
ครับ
นะครับ นี่คือหนูแต่ว่าพอ
ครับ
ตัวผู้น่ะพอพันธุ์นี่จะอยู่ประมาณ6-7 เดือนพุ่นละ
6-7 เดือนจึงใส่งานได้
ยังสามารถที่จะ ใช้งานได้นะครับ
ครับผม
ระยะเวลาการผสมของมันก็เขาขังรวมกันผสมนะขันบางโตขันพอมันจะฟีกแน่ เห็นตัวแม่ปับ ปีเลย
กระโดดใส่เลย
ไอ้พวกนี้นี่2 มือกับพ่อ
<laughs> สองพ่อเลย
นะครับ <laughs> 2 มือพ่อเลยปีมันมือนะครับมันขึ้น
โอ้ <laughs>
<laughs> ประมาณนั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าพอบ่ค่อยอันนี้แน่นะครับเขาต้องเบิ่งนำ
ครับ
นะครับพวกนี้นี่แต่ที่แน่ๆก็กันว่า1 ต่อ 1ก็เอาไว้จักหามือกับพ่อ
เอามือพ่อ
นะครับแต่ว่าคัน1 ต่อ 5 1 ต่อ 4 1 ต่อ 3เนี่ยก็15 มือ
ครับ
เอาไว้นำกัน15 มือเขาค่อยแยกคอร์ด ก็ค่อยจับตัวแม่ออกมาแยกคอร์ด
ครับผม
นะครับ ประมาณนั้น มานี่หลังจากนั้นก็พอจะแยกคลอดแล้วก็ประมาณ24มื้อ ก็คลอด
คลอด
นะครับก็คลอดแล้ว24มื้อคันตัวใดบ่คลอดก็เอาออกสมัยประมาณนั้นล่ะ
ออกผสมใหม่
นะครับ
หลังจากการคลอดเราต้องมีวิธีการเลี้ยงยังไงนะครับ
หลังจากการคลอดแล้วนะครับเขาก็จะให้อาหารตามปกติคือให้อาหารแม่มันนั่นล่ะ นะครับ1ช้อน เนาะอาหาร1ช้อนให้อาหารตามปกติพอลูกกินนมกับแม่หลังจากลูกมื่นตา
ครับ
ประมาณ15มื้อมันจะลืมตา
โอ้
นะครับมันจะลืมตาพอแต่ลืมตาเฮาค่อยเพิ่มอาหาร
15มื้อ
ให้แม่
ครับ
น้อยๆพอมันแม่มันจะฝึกให้ลูกกินอาหาร
จากซ้อนหนึ่งเป็นสองซ้อน
แม่ครับประมาณนั้นนะครับเบิ่งว่ามันกินเบิดบ่
ครับผม
นะครับถ้ามันกินเบิดเฮาก็เติม
เพิ่ม
เข้าไปอีกนะครับประมาณนั้น น้ำก็ ต้องให้เพิ่มแน่
ครับ
นะครับถ้าเกิดหนูแม่ลูกอ่อนนะ
ครับผม
ให้อาหารก็ตามเกรดโปรตีน นะครับ
เอาใส่โปรตีนจักเปอร์เซ็นต์ครับผมพอทราบได้บ่
ผมจะใส่อยู่สามส่วนนะครับถ้าเกิดเป็นหนูเดือนหนึ่งนะครับหนูเดือนหนึ่งนี่ออกจากแม่แล้วคือแย
ครับผม
กจากแม่แล้วนะครับหนูเดือนหนึ่งผมจะให้กินหัวอาหารหยังก็ได้ยกเว้นหัวอาหารงัว
ห้ามกิน
แม่นครับหัวอาหารงัวกินบ่ได้
กินไปเลยเป็นหยังครับกินบ่ได้
<laughs> ต่อมันอืด
ท้องอืดบ่
นะครับต่อมันอืดหัวอาหารงัวนี่กินบ่ผมบ่แนะนำนะครับอาหารหยังก็ได้ไก่เป็ด หมู ให้มีโปรตีนอยู่ที่
ครับ
บ่ต่ำกว่า 16%
16% เนาะ
ครับ อันนี้คือ จากไอ้เดือนหนึ่งจะว่าฮอด30วันถึง50วัน
ครับ
นะครับมานี่50วันฮอด70วัน ให้กิน 14%
ลดลงมาอีก
ครับลดลงมาอีก
ถ้าจะ
แล้วก็70วันไปจะว่าฮอดขอดจะว่าฮอดตายเลยนะ
ครับ
ให้กิน 12%
อ๋อ
นะครับ
ถ้าเป็นหนูขุนนี่ครับเขาใส่ครับ
เป็นหนูขุนมันก็วนมาหา 16 แมนครับคันเฮาสิขุนคือไอ้16นี่
โอ้ลงมา 16 แต่พี่น้องที่เจอปัญหาเนาะส่วนมากหลายๆหลายๆพี่น้องเอาไปเลี้ยง
ครับ
เจอปัญหา มันกัดลูกกันนะครับเขามีวิธีแก้ไข
กัดลูกนี่มันขึ้นหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับการตกใจ
ตกใจ
การระแวงนะครับการระแวงว่าเขาสิมาทำลายมัน
ครับผม
สัญชาตญาณสัตว์ฟันแท้นี่คันฮู้ว่าเขาสิมาทำลายเพิ่นสิหนี
ทีนี้เลย
สิหนีนี่อะไรที่เป็นภาระเพิ่นสิทิ้งไว้เลย
ครับ
คือกัดทิ้ง
กัดทิ้งเลย
ทำลายภาระแล้วก็ท้องกันหนีเอาตัวรอด้
โอ
นั่นล่ะ
ตัวนี้เขามี
บัดนี้คันว่าตัวใดมีสัญชาตญาณปลาหลาย
ครับ
เลือดปลามันยังมีหลายน่ะ
แม่น
มันก็เรียบร้อย
เรียบร้อยเขามีทางแก้ไขบ่ครับผม
<laughs> ถ้าเกิดใครอยาก
ยากเนาะ
ต้มกี่กว่า
โอ้กลัวเลย
<laughs> ผมบอกเลยยากอะลีนะครับบอกเลยว่าสามมือค่อยเปิดบางโต้ลูกขนดำเหลี่ยมบรรยากาศ
โอ้ ครับ หนูนี่มีสายพันธุ์บ่ครับผม
สายพันธุ์บ่ครับสายพันธุ์ส่วนมากนี่ผมสิเน้นเรื่องระยะทางเลย
อืม
ถ้าว่าสายพันธุ์มันก็มีหนูแผงปรากฏว่าหนูแผงกับหนูพุกเท่านั้นล่ะ
ครับผม
เนาะหนูแผงหนูไอ้หยังหนูทองขาวบ้านเฮาเอิ้นเนาะเขาเอิ้นหนูหยังหนูอันนั้นล่ะหนูตะเภาหยังล่ะ
ครับ เออแม่น
นะครับประมาณนั้นนะครับแต่ว่าของผมนี่สิเน้นเรื่องสายพันธุ์ที่ระยะทางห่าง
ห่างๆแน่
นะครับถึงลูกพ่อสิน้อยแม่สิน้อยแต่ว่าลูกมันออกมา
มันสิใหญ่เอง
ใหญ่ใหญ่อีก
อืม
ขอให้แต่ระยะทางเกินกัน500เมตร นี่ผมเน้นเลยไหนตัวนี้ผมเน้น
ครับผม ตัวนี้เลย
นะครับผมจะเน้นตัวนี้สิพ่อแม่หน่อยก็สร้างได้มาจาก สาแก้ว
อ่า
สมมุติได้พ่อมาตัวน้อย
ครับ
แม่ตัวสีเกตน้อยๆก็สร้าง
กระสร้างให้แต่มันห่างกัน
กะสมครับ
แต่ว่า
ให้แต่ปัญหากัน
ออกมาใหญ่
แต่ลูกออกมาใหญ่แน่นอน
ครับตัวนี้เลี้ยงอยู่จักบ่อครับเนี่ย
ตอนนี้นะครับก็จะมีบออยู่ที่ประมาณเกือบ 300นะครับเกือบ300ประมาณนั้น
โอ้ 300 ครับ เฮาผลิตจำหน่ายแบบไหนนะครับนี่
ก็จะมีจำหน่ายเนื้อก็จำหน่าย
ครับ
นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ตลาดเนื้อก็ ว่ายังไงคือบ่มีหนูป้อนเขาเนื้อ
ผลิตบ่ ผลิตบ่ทัน
บ่ทัน
ขายจังไดครับเพื่อพี่น้องสนใจเนาะ
ตลาดเนื้อก็อยู่ที่กิโล200 นะครับกิโล 200คือถอนแล้วยังแล้วเรียบร้อยตลาดเนื้อ
กิโล 200 โอ้ พร้อมส่งเนาะครับเนาะ
แม่นครับตลาดเนื้อ
ครับ
ก็มีตลาดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็มี
นี่คือกัน
นะครับประมาณนั้น
ครับถ้าพี่น้องสนใจติดต่อได้เนาะ
ครับติดต่อได้
ครับ ภาพเบิ่งเลยครับผมพ่อพันธุ์ลักษณะ
ครับครับ
ครับพี่น้องมาเบิ่งนะครับ
เนี่ย ปกติผมจะเอาถาดขึ้นแต่ว่ามื้อนี้ พี่น้องมาหลายโพด
อืมโอ้มันบ่กัดเนาะตอนเนาะ
นี่ตัวนี้นะครับเนี่ย
โอ้ขุดเนาะ
คือในกรณีบ่ทันเขาตัวแม่
ตัวนี้ตัวผู้บ่ครับเนี่ย
ตัวผู้ครับตัวผู้อายุยังบ่ทันได้ผสมดอก นะครับ
โอ้บ่ทันได้พอผสมบ่ทัน
บ่ทันได้ผสม3เดือนกับ4เดือนประมาณนี้
ตัวนี้อายุจักเดือนครับเนี่ย
ประมาณเกือบ4เดือนนะครับ
เลี้ยงจังไดครับคือมันคุ้นแท้
มันจะคุ้นแบบนี้เกือบสุดโตเลย
เฮาบ่ทัน
ถ้าเกิดบ่เอาใส่ตัวแม่
มันสิคุ้นมันสิบ่ให้
แม่นแต่ก็ใส่ตัวแม่แล้วเพิ่นก็
อ๋อ เพิ่นอยากสิ
ว้าย นะ
หวงไง
ห่วงแน่นะครับ
อ๋อครับ
ประมาณ
ตัวนี้คือเป็นเมียพันธุ์
ครับ
พอพันธุ์
พอพันธุ์
ตัวใดครับเป็นเมียพันธุ์ตัวใดเป็นลักษณะจังไดเมียพันธุ์ที่ดีนะ
แม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์ตัวนี้ครับตัวนี้ก็คลอดแล้วเนาะ ตัวนี้คลอดแล้ว
อืม
นะครับตัวนี้คลอดแล้ว
โอ้ตัวนี้คลอดแล้วเนาะ
แม่น
ตัวนี้ได้จักมือแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้นะครับคลอด อยู่ที่ประมาณ18มื้อ
18มื้อ
ครับ18มื้อได้
ครับ
เนี่ย18มื้อ
แม่หนึงนี่ส่วนมากสิได้หลายบ่ครับผม
ตัวนี้เป็นแม่ใหม่นะครับเป็นแม่ใหม่อยู่ 4ได้4ตัว
แม่ใหม่ก็จะได้ เอาตัวนี้แม่ใหม่เนาะ
ครับเป็นแม่ใหม่ได้4ตัวแต่ว่ากันแม่เก่าๆไปก็อยู่5 8ถึง 8บางตัวก็เก่าก็มีเด้
โอ้
นะครับ
เฮามีลักษณะแม่พันธุ์ที่ดีบ่ครับผม
แม่พันธุ์ที่ดีบ่ครับ
มีแม่พันธุ์ที่ดีพ่อพันธุ์ที่ดีจังซี่นะ
บางฟาร์มบางหม่องนะครับ เพิ่นก็สิดูว่าโค้งใหญ่โค้งยาวเพิ่นว่า
อ่าครับแม่นสิตายเลย
แม่น
อ๋อนี่คือตัวนี้
และอีกอันหนึงก็คือฟันไต่ยาว
อืม
อีกอันหนึงคือฟันไต่ยาวฟันไต่ยาวคือบ่สัตว์ฟันแทะเนาะมันต้อง
ครับ แม่น
ฝนเล็บฝนแขวอย่างนั้นน่ะ
เฮามีทางแก้ไขจังไดนะครับ
ประมาณนั้น ก็คือใหม่ครับก็คือใส่ใหม่ แก้ไขฟันแทะคือใส่ใหม่ก็ซอยได้หลาย นะครับเนี่ย
โอ้ให้มันแทออกไป
ให้มันแทะ อันนี้ก็ซอยได้หลาย
อืม
นะครับซอยได้หลาย เนี่ย สังเกตเบิ่งผมก็ยังบ่ได้ใส่ระบบแบบให้อาหารแบบ 100% ไหนผมยังบ่ทันใส่
บ่ทันใส่
บ่ทันใส่ระบบแบบให้ 100% นะครับ
ครับ
บางคนมันก็สิมีบางฟาร์มเขาสิ ให้น้ำโดยอัตโนมัติ
โอ้มาตรฐาน
นะครับ ให้น้ำแบบอัตโนมัติให้อันนี้แต่ว่ามันสิมีปัญหาเรื่องโรคที่ท่านว่านั่นล่ะ
ครับ
โรค ตั้งแต่ยาวก่อน
เออมันสิ
เพราะว่ามันมีหมองแทะ
เขามี แม่พันธุ์กำลังท้องเบิ่ง
แม่มันกำลังท้องบ่ครับ
เออให้เบิ่งหน่อยครับว่าลักษณะท้องมันต้องเป็นลักษณะยังไง
มันมีแต่กำลังสิรอผสมทีล่ะ
อ๋อครับ
มันบ่ทันมีกำลังท้องนะครับบ่ทันมี
บ่ทันมีเนาะ
นะครับบ่ทันมีครับบ่ทันมี กำลังจะเข้าผสม หลังจากที่เอา เขาแล้วมาลอกขอดแล้วมันบ่ขอดนะ
อ๋อมันบ่คลอด
มันบ่ขอดก็จะเข้าผสมใหม่นะครับ
เขาเลี้ยง3 เดือนนี่เป็นพ่อแม่เป็นแม่พันธุ์ได้
3 เดือนนี่เขายังบ่ทันอยากให้สมดอกก็แม่น่ะเขาอยากให้อยู่5
โอ้บ่ทันได้
เดือน
5 เดือนได้ผสมตั้งที่
แม่นแต่ว่าบางคนใจร้อนก็3 เดือนก็บ่ว่ากัน แต่เสี่ยงกับถือตัวผู้กัดตาย
อืม
เวลาเอาเขาผสมอ่ะมันบ่สู้ตัวผู้อ่ะ
ครับผม
ครับมันยังเป็นหนูหน่อยเนาะ
อ๋อ
มันยังเป็นเด็กหน่อยอยู่
อันนี้ครับ
<laughs> ประมาณนั้นนะครับ
นี่ก็คือวิธีการเลี้ยงหนูถ้าพี่น้องสนใจเลยครับพี่น้องสามารถติดต่อได้ที่ไหนนะครับผม
ทาง Facebook นะครับ Facebook ก็ได้กาติเทพฟาร์ม
ครับ
นะครับกาติเทพฟาร์มแหล่งเรียนรู้เกษตรผสมผสานนะทางเบอร์โทร
ครับ
062-114-6259 ครับ
ครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณเนาะ เจ้าของฟาร์มนะครับพี่น้องครับที่มาให้ความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้องอาจจะผมก็ได้เป็นแค่แนวทางนะครับพี่น้องครับถ้าสนใจก็ติดต่อตามเบอร์ได้เลยครับอาจจะมาเบิ่งงานเบิ่งหยังได้เนาะท่านเนาะ
ได้ครับได้ครับ
ครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณท่านหลายๆครับขอบสวัสดีครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม
นั่น